หารงานบุคคลนะครับเชิญครับเชิญดรสมัต อาบสุวรรณ์ครับผม
ครับ ขอบเรียนท่าน นิวัฒน์แก้วเพชรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง ท่านรองทั้งสองท่าน ท่านผู้อำนวยการกลุ่ม ท่านศึกษานิเทศ และ ผู้เข้าร่วมการประชุมตลอดจนน้องๆนักศึกษาที่มาสังเกตการ ทุกท่านนะครับ ครับเมื่อปีที่แล้ว ทีมบริหารเราจะมีหนึ่งนสามสนนิวัฒน์ สามสก็สมัติสงัดเสงี่ยม ตอนนี้ท่านเสงี่ยมเกษียณไปแล้วก็จะมีท่านจรัญมา ก็จะมีโมเดลเกิดใหม่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งนสองสหนึ่งจ นก็น่าสนหน้า สก็สนจก็ใจ รวมกันแล้วเป็น โมเดลใหม่น่าสนใจ จะตรงภาษาอังกฤษว่า interesting นะครับ ว่าน่าสนใจว่าทีมบริหารชุดนี้ จะนำพาพี่น้อง เพื่อนครูผู้บริหารนะครับไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ ดีกว่า หรือไม่ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ interesting นะครับน่าสนใจ ครับ สำหรับ ผมนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.เขตให้ดูแลกลุ่มงานบุคคล งานอำนวยการ กลุ่มพัฒนาครูนะครับ ในส่วนของ การสรรหาแผนการสรรหาบุคลากรในสังกัดของสบทนะครับก็ จะมีตารางออกมาแล้วนะครับมีปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดตำแหน่ง ผมได้ส่งไฟล์สรุปตารางสรุปให้พี่น้อง ผู้บริหารครูบาอาจารย์ได้รับทราบจะได้เตรียมตัวนะครับ ใครจะเข้าสู่ตำแหน่งอะไรก็ขอให้เตรียมตัว มีทั้งหมด สิบเอ็ดตำแหน่งแล้วก็มีไทม์ไลน์ไว้ชัดเจนนะครับ ก็ จะมีตำแหน่งที่สำคัญ ทั้งสายผู้สอนสายผู้บริหารแล้วก็สายสำนักงานนะครับ สรุปว่าการสอบบุคลากรในสังกัดเพื่อเลื่อนตำแหน่ง เขาจะใช้คำว่าการคัดเลือกนะครับแต่ว่าถ้าเป็นการสอบบุคลากร ทั่วไป นะครับเพื่อเข้าสู่ ระบบราชการนะครับสำหรับคนที่มีคุณสมบัติก็จะใช้คำว่าการสอบแข่งขันนะครับ มันก็ ตำแหน่งที่น่าสนใจสำหรับผู้บริหารก็จะมี ตำแหน่ง รองผอ.เขตนะครับรองผอ.เขต ท่านใดที่ สนใจเข้าสู่ตำแหน่ง รองผอ.เขต ก็ จับกลุ่มกันนะครับได้ยินว่าทางทีมอุดรครับเจ้านายครับทางทีมอุดรได้จับกลุ่มกันติวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชัยภูมิเราก็อย่าอย่าให้น้อยหน้านะครับ ก็ ในส่วนของ รายละเอียดกลุ่มงานบริหารงานบุคคล ก็จะเป็นเรื่องของอัตรากำลังการสอบแข่งขัน การคัดเลือกการย้ายการเสนอขอเครื่องราชต่างๆนะครับ รายละเอียดนี้ ก็จะเป็นความชัดเจนของท่านผอ.กลุ่มสมทรงพรหมณีนะครับผมขออนุญาตให้ท่านได้นำเรียน ที่ประชุมนะครับ เชิญครับ